คุณแน่นแน่นตรงนี้นะ แน่นมากครูไม่เอามึงอะตัวตรงนี้
ลงลงลง
นะ ใช้แรงมา ใช้แรงมา ใช้แรงมาเนี่ยนะ ตาล่างแรงล่างของล่างเปลี่ยน นะถอยแล้วนะ อย่าใช้แรงของมือ นะ แต่ต้องฟัง ดันมาเยอะเหลือเกินนะ ดันเยอะเหลือเกิน อะไรล่ะ ใช้ตัวดิ ใช้ล่าง นะ แล้วคุณพลิกเนี่ยนะอาจารย์กดเนี่ยคุณพลิกไง อย่าพลิกไง พลิก ทำยังไงกดคุณยังไง มาจะตายแล้วเนี่ย คนก้อนก้อนกันนะจ๊ะ This is too much. I just hit you. นะคุณมาเนี่ยคุณดูด้วยมือเนี่ยคุณกลัวอาจารย์เข้ามากคุณมาขนาดเนี้ยนะแต่ก็ตีคุณตายดิ นะ เนี่ยคุณเข้ามากเงี้ย นะแรงเนี่ยดันอย่างเงี้ยเยอะเหลือเกิน เพราะอะไรอ่ะ อยากให้อาจารย์รู้ว่ามีแรงเนี่ยแรงเนี่ยแรง เนี่ยเอาอีกแล้ว ดูสิ อาจารย์ไม่มีให้คุณไหนอาจารย์แค่เนี้ยเอาคุณกดมา ลงนะ เห็นไหม นะ ถ้าไม่มีอาจารย์ว่าถ้าไม่มีเนี่ยมันมีโครงสร้างไหม
อุ้ย
นะ ฟังอยู่หรือเปล่า ฮะถ้าไม่มีอ่ะคุมเขาไหม ฮะ อย่างเงี้ยนะ กันนั้นก็ดีนะข้างนี้กันว่าเนี่ยเริ่มออกแรงปุ๊บเนี่ย ฮะ พอเริ่มออกแรงเนี่ยคุณออกแรงตรงไหน ฮะออกแรงเนี่ย เนี่ยออกแรง
บลูทูธมาอีกตัวหนึ่ง
คุณใช้แรงอ่ะ
อ๋อครับ
ใช้แรงตรงนี้ดันลงมาเยอะเนี่ย เห็นยัง เห็นยัง ดันมา
เลิกนั้น
ดันใช้อะไร
อ้าว
เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยนี่ก็แรงก็เยอะเนี่ย
ยังไม่ฝึก จะชุ่มแล้ว
ฮะแรงเยอะเนี่ยแรงเยอะ